ท่อน้ำอัจฉริยะแห่งอนาคต เพื่อเศรษฐกิจไทยที่ยั่งยืน โอกาสของนักธุรกิจไทย ขณะที่ประเทศไทยกำลังจะก้าวสู่การเป็นฮับของ Data Center ประเทศไทยต้องเผชิญกับวิกฤตการณ์น้ำทั้งสองด้าน น้ำท่วมซ้ำซากในบางพื้นที่ และภัยแล้งเรื้อรังในอีกหลายภูมิภาค ทำไมเรายังปล่อยให้น้ำท่วมไหลทิ้งไป โดยเราไม่ส่งน้ำท่วมนี้ต่อไปยังพื้นที่ที่ต้องการน้ำ ที่มีบ่อเก็บน้ำขนาดใหญ่ระดับภูมิภาค เพื่อสำรองน้ำใช้ในฤดูแล้ง สำหรับภาคอุตสาหกรรม ภาคอุตสาหกรรมบริการ ภาคเกษตรกรรม โดยใช้ท่อส่งน้ำขนาดใหญ่ที่มีระบบปั๊มและเซ็นเซอร์อัจฉริยะ ควบคุมน้ำแบบเรียลไทม์ น้ำคือพลังงานใหม่ ของเศรษฐกิจไทย น้ำคือทรัพยากรยุทธศาสตร์ เพื่อการเติบโตของประเทศไทย ติดตามการอัปเดต